ค่ะเด็กๆกลับมาต่อกันนะคะ อันนี้ หลังจากที่เราได้ตัวอุบะแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำตัวพวงบ้างนะคะ อันนี้คือตัวพวงนะคะ กางผ้าออกนะคะ กางผ้าออกอย่างนี้ ลักษณะแบบ นี้นะคะ เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มองเห็นไหม กางผ้าออกเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ นี่เอาแหลมๆเนี่ย เอามุมแหลมหาตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราม้วนจากมุมแหลมตัวนี้ไปหามุมนู้นนะคะ ค่อยม้วนไปนะคะ ไม่ต้องม้วนแน่นมากก็ได้นะคะ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับผ้านะคะ อันนี้ตัวนี้พอดีเป็นผ้า 11 คูณ 11 มันจะเป็นค่อนข้างบางนิดนึง เราก็ไม่ต้องม้วนแน่นมากนะคะ เดี๋ยวมันจะพวงเล็กเกินไปนะคะ ถ้าเป็น 12 คูณ 12 เป็นผ้าหนาเนี่ยเราต้องม้วนแน่นหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนไปจนสุด โอเค อย่างเงี้ยค่ะ นะ ม้วนไปยังสุด เสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะ เราเอา ยังไม่ต้องทำอะไรมันนะคะ ถ้าใครจะเอาด้ายเย็บไว้ก็ได้ แต่อันนี้ไม่ต้อง นะคะ ครูไม่พาทำ <laughs> ครูไม่พาทำ เสร็จแล้วโค้งมาอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ให้มันอยู่ด้านในอย่างนี้นะคะ จับตัวแหลมๆตรงนี้ให้มันอยู่ด้านในอย่างนี้นะคะ ตัวไหน เสร็จแล้วตรงนี้มันจะบาง สังเกตไหมคะ ตัวนี้สองข้างเนี่ยมันจะบาง ตรงนี้จะหนา ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วโค้งเข้ามาหากัน เดี๋ยวเอาตัวนี้สอดเข้าไปในนี้นะคะ ตรงนี้จะสอดเข้ามาในนี้ มันก็จะหนาเสมอกันกับข้างบนนี้นะคะ จับโค้งเข้ามา เสร็จแล้วก็วาง นะคะ วางเข้าไปเลย ยัดเข้าไปให้มัน เป็นพวงวงกลมนะคะ ให้มันหนาๆเสมอกับข้างบนนี่นะคะ แบบนี้ นะคะ มันตรงข้ามกันแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นรูปโดนัท เป็นรูปมาลัยนี่แหละค่ะ ยัดเข้าไปให้แน่นๆนะคะ นี่แน่นละ ก็จะได้ลักษณะโดนัทแบบนี้ นะคะ เป็นวงกลม ตรงนี้ก็หนาๆ ก็จะเกือบเท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันแล้วก็ขยับมานะคะ ขยับให้มันเท่ากัน ให้มันความหนามันเท่าๆกันนะคะ มันจะได้ไม่หย่อนตอนที่เราไอ้นั่นนะ โอเคนะคะ ดึงเข้ามา ครูจะพาทำอะไรง่ายๆเนี่ยค่ะ ครูจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มันยุ่งยากเยอะแยะ เสร็จแล้ว ขออภัยนะคะ พอดี ชนกล้อง ครูตัดริบบิ้นไว้เมตรหนึ่ง มันหล่นนะคะ ริบบิ้นนี่ตัดออกนะคะ1 เมตรเสร็จแล้วตรงนี้ เราเอามามัดตรงนี้นะคะตรงจุดที่เรารอยต่อเรานี่นะคะ เราก็มัดอย่างนี้นะ เหลือไว้ประมาณ15 เซนติเมตรเอาไว้ผูกโบนะคะตรงนี้ นะ ผูกโบลักษณะแบบนี้นะคะเหลือไว้นิดนึง ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เอาไว้มัดด้วยมัดตอนที่เดี๋ยวเราจะคล้องเป็นวงนะคะเป็นวนๆไปเป็นลาย มัดนะคะมัดเลยมัดให้แน่น โอเคอย่างนี้นะคะ ตรงนี้มัดแค่นี้ก่อนนะคะ มัดทบเดียวนะคะอย่าเพิ่งเป็นเงื่อนตาย เพราะว่าเดี๋ยวเราวนมาถึงตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปมัดกับอีกเส้นตัวนี้นะคะเสร็จแล้วก็เริ่ม นะคะวนอย่างนี้ เราจะคล้องลงไปข้างล่างเห็นไหมคะ เส้นยาวนะคะเส้นยาว วนไปเลยนะคะวนทับตัวนี้ไปนะคะค่อยๆวนไปนะคะ วนเป็นเกลียวไปนะคะเป็นข้อๆไป ค่อยๆทำ นะคะ ดึงให้มันตึงๆมือนะคะมันจะได้เป็นข้อๆนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ไม่ต้องดึงให้มันตึงมากนะคะมันจะได้ไม่ เนี่ยป่องๆนิดนึงนะคะวนมาเลย นะคะตรงนี้เราไม่ต้องเย็บมันก็จะถูกไอเนี่ยพันมาเอง นะคะเพราะว่า เจตนาของตัวเนี้ยเราไม่ได้ทำถาวรสมมติว่า ให้คุณแม่แล้วคุณแม่ รับแล้วเงี้ย ก็แกะออกเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะคะไปเช็ดมือเช็ดหน้า ก็แล้วแต่ท่านนะคะเนี่ยเราพันไป นะคะ พันประมาณนี้ อ้าวด้านนี้เหลือสั้นซะแล้ว โอเค เดี๋ยวแสดงว่าต้องเอาสัก1.30 เมตรนะคะถึงจะพอดี นะคะ ประมาณนี้นะคะเราพันเป็นเกลียวอย่างนี้นะคะ เอาสัก1.30 เมตรนะคะตรงนี้มันจะเหลือสั้นเกินไป หรือเราไม่ต้องผูกตรงนี้ก็ได้อะงั้นเดี๋ยวไม่ต้องผูก จะได้ไม่ต้องต่อ คลิปหน้านะคะ แค่นี้ เราไม่ผูกโบก็ได้ หรือถ้าผูกโบก็เอาสัก1.30 เมตรนะคะอันนี้เดี๋ยวครูจะไม่ต้องผูกโบ ครูจะจบเลยนะคะอันนี้ถ้าใครอยากจะผูกโบก็ เพิ่มริบบิ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะมันจะมาจบกันตรงนี้นะคะมันจะมาจบกันตรงเริ่มต้นเนี่ยแล้วเราก็จะผูก เข้าไว้ด้วยกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูผูกเลยนะคะ ครูจะไม่ทำริบบิ้นนะ เราจะไม่ทำโบไม่ใช่จะไม่ทำริบบิ้นอันนี้คือจะผูกเลย นะคะอันนี้จะผูกเลยนะคะจะไม่ทำริบจะไม่ทำโบแบบนี้นะคะ ใครจะทำโบแบบนี้ก็เผื่อ ตัวโบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แต่ก็ว่ามันรกตัวเนี้ยนะ เอาแค่นี้แล้วกันนะคะนี่คือจุดเริ่มต้น ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเป็นกลมๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาประกอบพวงนะคะ